โดนที่อยู่ในชุดเครื่องแบบรองเท้าหนังอย่างดี ใส่แล้วดูหล่อเราไม่ใช่น้อย แม้ว่ามันจะไม่ใช่ชุดข้าราชการทหารตำรวจก็ตาม เป็นแค่ชุดของรปภ.บริษัทแห่งหนึ่งเท่านั้น แต่มันก็ดูภาคภูมิใจไม่ใช่น้อยครับ มันเป็นงานสุจริตไม่ได้ไปโกงใครหลอกลวงใคร จึงมีค่าในตัวของตัวเอง เมื่อก่อนนั้น เขาใส่เสื้อแขนยาวเก่าๆขาดๆกางเกงขายาวเก่าๆขาดๆลงไร่ไถนา แบกจอบแบกเสียมตากแดดหน้าดำตัวดำจะซื้อชุดใหม่มาใส่ก็เสียดายตังค์ เงินใช้แต่ละวันนั้นแทบจะไม่มีอยู่แล้ว พอเสร็จสิ้นจากฤดูทำนา ก็เลยได้เดินทางมาหาทำงานที่ปราจีนบุรี จนได้จับพลัดจับผลูมาเป็นรปภ.อย่างไม่ตั้งใจ กว่าที่เขาจะได้ใส่ชุดเท่ๆแบบนี้นั้น มันก็ต้องผ่านการฝึกมานานหลายวันเหมือนกัน ดีที่ว่าเขาเคยผ่านการทำนามาหลายปี จึงมีความอดทนสูงครับ ผ่านการฝึกเป็นรปภ.ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก วันแรกของการได้ทำงานเป็นรปภ.นั้น โดนถูกหัวหน้าให้ไปเฝ้าอยู่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง ทางเจ้าของอู่ได้จ้างบริษัทรักษาความปลอดภัยที่เขาทำงานอยู่มาเฝ้าดูแลให้หนึ่งอาทิตย์ เพราะว่าเจ้าของอู่นั้น ได้พาลูกน้องออกไปเที่ยวต่างประเทศ กลัวว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆมันจะสูญหาย โจรขโมยมันเยอะ แม้ว่าจะมีกล้องวงจรปิดก็ตาม แต่พวกขโมยขโจรมันก็ไม่ได้กลัวอยู่ดี เข้ามาหาขโมยของกันเป็นว่าเล่นอยู่แล้ว เมื่อรัฐบาลไม่เอาจริงเรื่องยาเสพติด มันก็ทำให้ทุกชุมชนนั้นมีขโมยขโจรเยอะเหลือเกิน อะไรที่มันขโมยไปขายได้เป็นขโมยหมด แม้แต่มิเตอร์น้ำที่เป็นของหลวง มันก็ยังขโมยออกไปขายเลย เมื่อคนไม่อยู่แบบนี้ ก็เลยต้องจำเป็นมีคนมาเฝ้า เจ้าของร้านไว้ใจบริษัทรักษาความปลอดภัย หัวหน้าก็เลยได้ส่งให้ดอนนั้นมาเฝ้าที่อู่แห่งนี้ และเขาก็เป็นผู้โชคดีที่ได้เฝ้ากะกลางคืน แล้วด้วยความที่มันเป็นอู่เล็กๆเท่านั้น ก็เลยได้มาเฝ้าแค่คนเดียวก็พอ หัวหน้าขับรถมาส่งที่หน้าอู่ซ่อมรถแห่งนั้น ดอนได้พูดคุยกับรปภ.กะกลางวันนิดหน่อย เพราะเคยได้เห็นหน้าค่าตากันตอนที่ไปฝึกรปภ.ด้วยกันรปภ.กะกลางวันนั้น เดินมากระซิบที่ข้างหูของเขาบอกว่า เอ็งรู้หรือเปล่าว่าอู่ซ่อมรถ มันมักจะมีรถที่ประสบอุบัติเหตุมาซ่อม ระวังให้ดีล่ะเพื่อน รถบางคัน มันอาจจะมีคนเสียชีวิตใส่ก็ได้ โดนไม่ได้อะไรกับเรื่องนี้เท่าไหร่นัก เขาคิดว่าผีมันไม่มีอยู่จริงหรอก เพราะบ้านของเขาเองนั้น ก็อยู่ติดกันกับวัด และเผอิญว่าเมรุเผาศพ มันก็ยังมาอยู่ตรงข้ามกับบ้านของเขาอีกด้วย แต่ถึงกระนั้น เขาก็ยังไม่เคยได้เจอได้เห็นอะไรที่มันน่าตื่นเต้นเลยสักครั้งเดียว ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่าหอน อาจจะมีบ้างในช่วงเดือนเก้า ที่หมามันติดสัตว์อยากจะผสมพันธุ์กัน ที่มันมักจะพากันวิ่งตามกันไปเป็นขบวน ยิ่งถ้าบ้านไหนมีหมาตัวเมีย เจ้าของบ้านนั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่หนวกหูหมาเห่าหอนทั้งคืน แค่ได้มานั่งเฝ้าอู่ซ่อมรถที่ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นประมาณไร่เดียว ประตูทางเข้ามันก็มีแค่ทางเดียว มันจะมีอะไรให้น่ากลัวกัน หัวหน้าบอกกับเขาว่า โจรมันสามารถปีนเข้ามาได้จากทางด้านหลังให้เดินเข้าไปสำรวจดูทุกชั่วโมง ถ้าของหายขึ้นมาโดนปรับหลายเท่าแน่ ช่วงทุ่มสองทุ่มนั้น มันก็พอที่จะมีรถราวิ่งผ่านไปมาบ้างอยู่หรอกครับ ดอนก็เดินเข้าไปสำรวจในอู่ซ่อมรถทุกชั่วโมง ซึ่งภายในอู่นั้น มันจะมีรถในสภาพพังยับเยินจอดอยู่หลายคัน เขาไม่อยากนึกเลยว่า คนขับจะรอดหรือเปล่า รถมันถึงได้พังขนาดนี้ ตอนที่ได้เดินผ่านรถไปนั้น ขนบนตัวของเขา มันก็ได้ลุกสู้ชูชันขึ้นมา ทั้งๆที่ในจิตใจของเขานั้นก็ไม่ได้รู้สึกกลัวแต่อย่างใด ยิ่งดึกเท่าไหร่ เวลาที่ต้องเดินเข้าไปตรวจดูภายในอู่ มันก็ยิ่งวังเวงขึ้นกว่าเดิมเท่านั้น เพราะถนนด้านหน้า มันไม่ค่อยที่จะมีรถราวิ่งกันเท่าไหร่แล้ว ทุกอย่างในตอนนั้นก็ยังปกติดีครับไม่มีเหตุการณ์อะไร จนกระทั่งประมาณตีสามตีสี่ ในระหว่างที่ดอน นั่งสับประงกเฝ้าหน้าทางเข้าอู่อยู่นั้น มันกลับได้มีเสียงคนพูดดังขึ้นมาจากในอู่ จนเขาต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา ในใจก็คิดขึ้นว่า มีโจรแอบย่องเข้ามาขโมยของใช่ไหม ในอู่แห่งนี้มันไม่มีคนอยู่นี่นะ แล้วจะมีเสียงคนคุยกันได้ยังไง เมื่อได้คิดแบบนั้นแล้ว ดอนก็เลยได้รีบเดินเข้าไปตรวจดูในอู่ เขาส่องไฟฉายเดินตรวจดูไปรอบๆยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ มันกลับยิ่งได้ยินเสียงคนคุยกันดังขึ้นมาชัดเจนขึ้นเท่านั้น เพียงแต่ว่าเขามองไม่เห็นตัวของคนที่กำลังคุยกันอยู่ ดอนเดินไปเรื่อยจนไปถึงหลังร้านแล้วก็ไม่เห็นจะมีใครอยู่ดี ได้ยินแต่เสียงคนคุยกัน แล้วพอได้หันหน้ากลับมา แสงจากไฟฉาย ที่เขาได้ส่องสว่างอยู่นั้น มันกลับส่องให้เห็นมีเงาคนดำๆนั่งอยู่บนหลังคารถคันหนึ่งที่ได้จอดอยู่ แต่มันก็เป็นแค่เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นแหละครับ เขาคิดว่าตัวเองตาฝาดไปหรือเปล่า ดอนรีบเดินไปส่องไฟฉายดูรอบรถคันนั้น มันก็ไม่เห็นมีใครอยู่ดี ในใจก็ได้แต่คิดว่า มีใครไม่แอบเล่นตลกกับเขาหรือเปล่านะ พอได้มายืนอยู่ตรงนี้ เสียงคนคุยกันนั่นมันกลับได้เงียบหายไปด้วย และเมื่อมันไม่ใช่โจร ดอนก็เลยได้รีบเดินออกไปที่ด้านหน้า เพราะอีกไม่กี่ชั่วโมง ก็จะถึงเวลาออกจากงานแล้ว พอเขาได้ออกมานั่งอยู่หน้าทางเข้า เสียงคนพูดคุยกันนั้นมันกลับดังขึ้นมาอีกแล้ว เตดอนคิดว่าไม่เข้าไปดูมันอีกแล้วล่ะ หัวหน้าบอกให้เข้าไปชั่วโมงละครั้งก็พอ และจะต้องเข้าไปทำไมอีก เพราะเข้าไปแล้วก็ไม่เจออะไรอยู่ดี เมื่อดอนไม่ยอมที่จะเข้าไปตรวจดูความเรียบร้อยอีกครั้ง เสียงคนพูดกันนั่น มันกลับมีบางคำที่ดอนฟังแล้วรู้สึกแปลกๆมันเหมือนกับว่าพวกเขาไม่พอใจ ที่เขาไม่เดินเข้าไปตรวจตาดูอีก คนพวกนั้นบอกว่าป๊อดนี่หว่าอะไรแบบนั้น กลัวละสิถึงไม่กล้าเข้ามา มันเหมือนกับว่าคนที่พูดคุยกันอยู่นั้นพูดท้าทายเขา อยากให้เขาเดินเข้าไปตรวจดูข้างในอีกรอบ ดอนจึงได้แต่ฉายไฟส่องเข้าไปข้างใน แต่มันก็ไม่เห็นมีอะไรอยู่ดี เห็นมีแค่รถจอดอยู่ก็เท่านั้น มือมันไม่มีอะไร เขาก็เลยนั่งอยู่หน้าทางเข้าไปแบบนั้น ตีห้าค่อยเดินเข้าไปตรวจดูความเรียบร้อยอีกครั้ง แต่มันก็ไม่มีอะไรอยู่ดี เสียงคนคุยกันนั่นก็เงียบหายไปตั้งแต่ตอนไหนเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน หกโมงเช้าหัวหน้าก็ขับรถมารับเปลี่ยนกะกับรปภ.อีกคน ตอนกลับห้องพักไปนอนด้วยความอ่อนเพลีย นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ทำงานกะกลางคืน ร่างกายยังไม่ชินก็เลยยังรู้สึกเพลียๆอยู่ ตอนเย็นหัวหน้าก็ขับรถมารับไปส่งที่อู่ซ่อมรถอีกครั้ง เขาจะต้องได้เฝ้าที่อู่แห่งนี้อีกหกคืนตามสัญญาจ้าง ตนไม่ได้อะไรมากมายหรอกครับ งานมันไม่ได้หนักหนาอะไรอยู่แล้วออกจากสบายด้วยซ้ำ แค่เดินตรวจดูความเรียบร้อยทุกชั่วโมง และก็ออกมานั่งเฝ้าอยู่หน้าทางเข้า และทุกๆคืน ที่โดนได้มานั่งเฝ้าอยู่ที่อู่ซ่อมรถแห่งนี้นั้น เขาก็มักจะได้ยินเสียงคนคุยกันในช่วงตีสามตีสี่ พอเดินเข้าไปส่องไฟหากลับไม่เห็นจะมีใครสักคนอยู่ดี จนคิดว่าเสียงคนคุยกันที่ได้ยินนี้ ดีไม่ดี บางทีมันก็อาจจะเป็นเจ้าของรถ ที่มาจอดรอซ่อมอยู่ก็ได้ เพียงแต่ว่าพวกเขาเหล่านั้น อาจจะเป็นอดีตมนุษย์ที่ได้เสียชีวิตในรถ เลยยังไม่ได้ไปไหน วิญญาณยังยึดติดกับสิ่งสุดท้ายก่อนตาย ดอนคิดไปเล่นๆแบบนั้นแล้วครับ เพราะเขาเองก็ไม่เชื่อหรอกว่าผีมันมีจริงๆถ้าผีมันมีจริงนะ คงจะได้เห็นตัวจ่าๆจังๆไปแล้ว แต่นี่มันก็มีแค่เสียงคนคุยกัน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า มันเป็นเสียงของใคร บางทีอาจจะมีโจรแอบอยู่นอกรั้วคุยกันก็ได้ วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งคืนสุดท้าย ก่อนที่ดอนนั้นจะได้ไปทำงานอยู่ที่อื่น คืนนั้นมันก็เหมือนเดิมครับ หัวหน้าขับรถไปรับเขามาส่งที่หน้าอู่ซ่อมรถตอนหกโมงเย็น เปลี่ยนกะกับรปภกะกลางวัน ทุกอย่างก็เหมือนเดิม คือต้องเดินเข้าไปตรวจดูความเรียบร้อยทุกชั่วโมง เที่ยงคืนของค่ำคืนนั้น ในระหว่างที่ดอน เปิดฟังเพลงหมอลำเป็นเพื่อน จนแทบอยากจะลุกขึ้นมาฟ้อนรำ แต่กลัวว่าผู้คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาบนถนนนั้น ถ้าไม่เห็นเขายืนฟ้อนรำอยู่ จะหาว่าเขาเป็นบ้ามายืนฟ้อนรำอยู่คนเดียว ดีไม่ดี จะหาว่าเขาถูกผีเข้าสิงมันจะยุ่งเข้าไปใหญ่ จึงได้แต่นั่งโยกตัวไปมาบนเก้าอี้เท่านั้น จู่ๆมันกันไม่มีเสียงเหล็กอะไรบางอย่าง หล่นลงพื้นปูนส่งเสียงดังออกมา รปภที่ผ่านการฝึกมาอย่างดีอย่างดอนนั้น ก็ถึงกับต้องเปิดไฟฉายวิ่งเข้าไปในอู่ทันที มันเกิดอะไรขึ้นก็ได้มาทำเหล็กล้ม เขาเดินสำรวจดูรอบๆบริเวณอย่างละเอียด ทั้งด้านข้างด้านหลัง จนได้ไปเห็นมีท่อนเหล็กท่อนหนึ่ง ค่อยๆไหลออกมาจากข้างกำแพง มาหยุดอยู่ตรงหน้าของเขา อย่างกับว่ามีคนกลิ้งมันมายังไงอย่างนั้น จนต้องใช้เท้าเหยียบเหล็กท่อนนั้นเอาไว้ คราวนี้เสียงคนพูดคุยกันที่ได้ยินมาทุกคืน มันกลับดังขึ้นมาซะอย่างนั้น โดนจับใจความไม่ได้หรอกครับว่าพวกเขาคุยอะไรกันอยู่ เขารีบส่องไฟฉายไปส่องดูทันที ส่องซ้ายส่องขวา แต่มันก็ไม่มีอะไรอยู่ดี เสียงคนคุยกันนั่น มันดังอยู่รอบทิศทาง จนแยกไม่ออกว่ามันดังมาจากทิศทางไหน ดอนก็ถึงกับเหงื่อไหลออกมาเต็มใบหน้า ทุกคืนที่มาเฝ้าอยู่ที่นี่นั้น ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนี้ สักพัก มันกลับมีเสียงคนเคาะสังกะสีอยู่รอบอู่ซ่อมรถ มันดังอยู่ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ย้ายมาดังอยู่อีกฝั่งตรงข้ามกันสลับไปมาอยู่แบบนั้น เรียงกับมีคนแกล้ง โดนในตอนนั้นรู้ตัวดีแล้วล่ะครับว่าตัวเอง กำลังได้เจอกับอะไรบางอย่างที่มันไม่ปกติแน่นอน จึงได้เอาสร้อยพระที่คล้องติดตัวอยู่ตลอดเวลาออกมา อาราธนาขอให้หลวงปู่ท่านช่วย ถ้าเป็นผีจริง ก็ขอให้ต่างคนต่างอยู่ อย่ามาเบียดเบียนกันแบบนี้เลย ไม่งั้นจะโดนสาปแช่งแน่ถ้าไม่ยอมหยุด โดนไม่คิดมาก่อนเลยครับว่าจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ ทางทางที่ก็ไม่ได้เชื่อเลยว่าผีมันมีจริงๆ และพอเขาได้พูดขอหลวงปู่ที่นับถือออกไป เสียงทุกอย่างที่เคยได้ดังขึ้นนั้น มันกลับได้เงียบหายไปจนหมด อย่างกับว่าไม่เคยได้มีอะไรเกิดขึ้นมาเลย จนได้ยินแต่เสียงแมลงกลางคืน ที่พากันส่งเสียงร้องแข่งกันยังกับไปประกวดเดอะไวท์ ดอนเดินออกไปนั่งเฝ้าที่หน้าทางเข้าตามเดิม จนประมาณตีสอง มันกลับได้มีอะไรบางอย่าง ตกมาใส่หลังคาอย่างดัง จนเขาต้องรีบเดินเข้าไปในอู่อีกครั้ง ในใจก็คิดว่า มันจะอะไรกันนักกันหนาวะ คืนสุดท้ายของกูกับที่นี่แล้ว พรุ่งนี้ค่อยเกิดก็ไม่ได้หรือไง มึงอยากทำอะไรก็ทำไปไม่เกี่ยวกับกูแล้ว โดนเดินเข้าไปในอู่ จนได้เดินผ่านรถเก๋งคันหนึ่งที่ได้จอดอยู่ หางตาของเขานั้น กลับมองเห็นว่ามีใครบางคน กำลังนั่งอยู่เบาะข้างคนขับในรถคันนั้น สัญชาตญาณของมนุษย์เราครับ เมื่อมีอะไรไม่ชอบมาพากล ก็ต้องหันหน้าไปมองให้มันเห็นอย่างจะๆจังๆคาตาว่ามันคืออะไร พอดอนได้หันหน้ามองเข้าไปในรถคันนั้น ดวงตาของเขาก็ต้องถึงกับเบิกกว้างขึ้นกว้างขึ้น ตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้า เขาเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งก้มหน้าอยู่ที่เบาะข้างคนขับ ผมของเธอยาวมากๆยาวจนลงมาปิดบังใบหน้าเอาไว้ โดยในตอนนั้นถามย้ำกับตัวเอง ว่ามีคนมานั่งในรถแบบนี้ ผีใช่ไหม คงไม่มีใครเข้ามาแกล้งเขาหรอกใช่ไหม เขาเฝ้าถามกับตัวเอง เพราะไม่อยากที่จะเชื่อสายตากับสิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้า คราวนี้ผู้หญิงคนนั้น เธอกลับค่อยๆมีการเคลื่อนไหว เธอค่อยๆเงยใบหน้าที่มีแต่ผมปิดบังอยู่ขึ้นมาอย่างช้าๆยังกับว่าต้องการ ให้คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าตัวเองอย่างดอนนั้น ได้มองเห็นใบหน้าของเธออย่างชัดๆเต็มสองลูกตา จนได้ทำลายความเชื่อในจิตใจของเขาทิ้งไปว่า ผีนั้นมันมีอยู่จริงๆแล้วยิ่งดอนได้เห็นชัดเท่าไหร่ ขนบนตัวของเขา เหมือนกับยิ่งลุกสู้ชูชันขึ้นมา แม้แต่ขนที่อยู่ในที่ลับ มันก็ยังลุกขึ้นมาตั้ง ใบหน้าของผู้หญิงที่ผมค่อยๆได้เปิดออกนั้น มันเผยให้เห็นเป็นใบหน้าที่มีแต่บาดแผลเวอะหวะน่ากลัว ดวงตาของเธอยังถลนออกมานอกเบ้าอีกต่างหาก เลือดไหลออกมาเป็นทางในขณะที่ดอนยืนตะลึงตาค้างกับผีที่ได้เห็นอยู่นั้น เหมือนกับที่มีเสียงคนหัวเราะดังขึ้นมาอย่างสะใจ จนเขาต้องหันไปมองตามเสียงที่ได้ยินนั่น แสงจากไฟฉายที่ส่องสว่างราวกับดวงอาทิตย์เทียม ที่ซื้อมาจากในเน็ต มันส่องให้เขาได้เห็นว่ามีผู้ชายสองคน นั่งอยู่บนหลังคารถกระบะคันหนึ่ง ที่สภาพพังยับเยินกว่ารถเก๋งคันนั้นเสียอีก แล้วใบหน้าของผู้ชายสองคนนั้น มันก็มีสภาพไม่ต่างกันกับผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถแต่อย่างใด มีบาดแผลเวอะหวะมีแต่เลือด เกิดมายังไม่เคยที่จะได้เห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เลือดลมของดอน มันก็ต้องถึงกับปั่นป่วน แทบจะครองสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวด้วยซ้ำ สัญชาตญาณของเขานั้น มันบอกให้ได้วิ่งออกไปจากตรงนี้เดี๋ยวนี้ ไม่งั้นจะได้เป็นลมหมดสติแน่นอน เมื่อสมองสั่งการออกมาแล้ว ดอนก็เลยได้รีบสาวเท้าวิ่งออกไปจากอู่ซ่อมรถแห่งนี้ เขาได้แต่ไปนั่งเฝ้าอยู่ด้านหน้าแบบนั้นไป ไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปตรวจความเรียบร้อยภายในอีกแล้ว เจอมาสักขนาดนี้ใครจะกล้าเข้าไปอีกล่ะครับ ถ้าเกิดว่าได้เจอผีอีกครั้งหนึ่ง เขาก็อาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปแล้ว ดีที่ว่าค่ำคืนนั้นเป็นคืนสุดท้าย ที่เขาได้ทำงานอยู่ที่นี่ ไม่งั้นดอนก็อาจจะขอลาออกไปเลยก็ได้ ซึ่งค่ำคืนนั้น มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกครับ แม้ว่าเขาจะได้ยินเสียงคนคุยกัน แต่ว่าดอน ก็ไม่ได้เดินเข้าไปตรวจดูความเรียบร้อยอีกแต่อย่างใด จนกระทั่งหัวหน้าได้มารับในตอนหกโมงเช้านู่นเลย และดอนก็ได้มารู้ทีหลังครับว่า รปภ.อีกคนที่ได้เข้ากะกลางวันนั้น เขาก็ได้เห็นผีผู้หญิงในรถเก๋งคันนั้นเหมือนกัน ขนาดว่าเป็นกลางวันแสกๆแท้ๆก็ยังได้เจอ วันนั้นเขาเดินเข้าไปตรวจดูความเรียบร้อยตามปกติ จนกระทั่งถึงตอนได้เดินออกมา จะถึงรถเก๋งคันนั้นอยู่แล้ว จู่ๆรถคันนั้นมันกลับขยับได้เอง ยังกับว่ามีใครมาจับมันขยม ก็เลยได้หันหน้าเข้าไปมอง แต่เขากลับได้เห็นว่ามีผีผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ในรถ ในสภาพแบบเดียวกันกับที่ดอนได้เห็นมาแบบเป๊ะเลย คือใบหน้าของเธอนั้นมีบาดแผลเวอะหวะ มีเลือดไหลออกมาเป็นทาง และมันก็ไม่ได้มีแค่รปภ.ที่มาเฝ้าพากันได้เจอเท่านั้นนะครับ แม้แต่ช่างในอู่ซ่อมรถเองนั้น ก็พากันได้เจอเจอเหมือนกัน ช่างนั่งซ่อมรถไปดีๆ จู่ๆสายตากลับได้เห็นว่าผีผู้หญิงตนนี้ ออกมานั่งอยู่เบาะข้างคนขับ ในสภาพที่มีแต่เลือดท่วมตัว แถมดวงตาของเธอนั้นก็ยังปูดโปนออกมานอกเบ้าอีกด้วย ช่างบางคนบอกว่า พอไปเที่ยว กว่าที่จะได้กลับเข้ามานอนในอู่ได้ก็ดึกดื่นเที่ยงคืนนู่นเลย พอเดินเข้ามาในอู่ กลับได้ยินเสียงคนคุยกัน ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเฮียเจ้าของอู่คุยกับลูกค้าหรือเปล่า แต่พอได้เห็นว่ามีคนนั่งอยู่บนหลังคารถ ในสภาพที่แขนขาหักผิดรูป เนื้อตัวมีแต่เลือด ใบหน้ามีบาดแผลเวอะหวะ จึงได้รู้ตัวว่าตัวเองนั้น ถูกผีหลอกเข้าให้แล้ว แม้ว่าเจ้าของอู่นั้น จะทำบุญอยู่บ่อยๆก็ตาม แต่บรรดาผีเหล่านี้ วันดีคืนดี ก็ยังออกมาให้ผู้คนพากันได้เจออยู่ดี หลายคนก็อาจจะถามนะครับว่า ผีดุผีเฮี้ยนขนาดนี้แล้ว ทำไมเจ้าของอู่ยังจะจ้างคนมาเฝ้าให้เสียตังค์ทำไม เจ้าของอู่ได้บอกนะครับว่า ใครจะไว้ใจผีกันล่ะ ขืนเกิดมีโจรขโมยเข้ามาขโมยของจริง แล้วผีมันไม่ออกมาหลอกหลอนล่ะจะทำยังไง ไม่อยู่ตั้งหลายวัน ข้าวของต่างๆในอู่ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆจะไม่หายไปหมดเลยเหรอ ใครจะไว้ใจกับผีกันล่ะ แล้วใครจะรู้ล่ะว่า ผีมันจะออกมาหลอกตอนไหน ผีมันก็เลือกคนเหมือนกัน คนบางคนก็ได้เจอ คนบางคนก็ไม่ได้เจอ ทำยังไงก็ไม่ได้เจออยู่ดี จริงไหมเราครับ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด